คลิปอะไรครับไม่รู้นะเนี่ย สวัสดีครับวันนี้จากกลนะครับ ก็เราตัดหญ้าไหล่ทางนะฮะ เดี๋ยวคุมหัวกันครับ อ้อมไปเลยอ้อมไปเลย แบบตรงเอาให้สุดแล้วอ้อมไปเลย ไปเลยตัดไปเรื่อยเลย เดี๋ยวขึ้นรถตามนะ
เลือกมาเปิดให้คุณได้ฟังในช่วงนี้หวังว่าน่าจะย้อนความทรงจำดีๆกลับมาหาคุณได้จำได้ไหมครับเพลงนี้เนี่ยเป็นเพลงที่
นี่ครับก็ ลองตัดดูครับ มืดละ ลูกน้องตัดอยู่แล้วเนี่ย จะไปดูเดี๋ยวจอดก่อน โอเค ดู มันมืดแล้วพอแล้ว แต่แม่งตัดแหลกลานเลยว่ะ นี่คือที่มันตัดเหรอเนี่ย อันนี้มันไม่มีอยู่แล้วป่ะ
อันนี้ไม่มีพี่
อ๋อไม่มี
ตรงนู้นนะมันจะมีไอ้กระถินนี่ขึ้นกระฉุกอยู่พี่
แล้วมึงไปดูแล้วกันถ้ามึงอยากตัดตอนไหนมึงก็บอกแล้วกันเดี๋ยวกูตามไป ฮัลโหล เป็นไงร้านใหญ่โตเลย มาตัดหญ้าโดยที่เขาไม่ได้ขอให้ช่วยนี่มันแปลว่าอะไร <laughs> ลูกน้องบอกทำบุญแต่ผมบอกว่าเผือกมันร้อนหรือเปล่าวะเราตัดหญ้าที่เขาไม่ได้ขอเนี่ย
ดีไปเดได้โล่ง
ดีโล่งๆหน่อยโอ้แต่พอตัดกูขยะโคตรเยอะเลย
ใช่
เฮ้ยแต่พี่ร้านพี่ใหญ่ขึ้นนะเนี่ย เอ้ยจำสูตรไม่ได้ลูกค้าเลย
ไม่มากินเลยมีข้าวแกงด้วยตอนนี้มีข้าวแกงด้วย
เหรอ ดีดีดีเฮ้ยแต่ดูสดใสขึ้นนะ
อืม
แหมสวยขึ้นนะเนี่ยแหม
แหมอยู่กับลูกต้องสดใสเป็นเรื่องธรรมดา
โอ้โห โอเคผมขอไปดูงานก่อนนะไว้เจอกันขอบคุณครับ
จ้า